ทะละแลมแถมแถมวันนี้มาถึง อี พี กำเนิดเสือบรรลัยยนต์คนจังไรขับรถเหี้ยอะไรก็พังขับทุกวันพังแม่งทุกวัน วันนี้ถึงคิวของน้องเขาแล้วครับผม Accord generation ที่ห้าน้องมะลิอีสาวคนงามบ้านวัดยางส่งเข้าประกวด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 คุยเจ้าตัวแอคโคทำไม เป็นรถที่ กำเนิดนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับชื่อฉายาของน้องเขาก็คือท้ายก้อนเดียวเทคใหญ่เคมแคมกระดิกโอ้ยพูดไม่ชัดเลยฟังแล้วเสียวซ่านท้องน้อยเหลือเกินแคมกระดิก ด้วยเครื่องยนต์หัวฉีดขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะครับผมพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VTEC รหัส เอฟ ยี่สิบสอง เอ ให้พลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงมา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 เว้ยแอคโคอีกแล้วไอ้เหี้ย ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติสี่จังหวะ นะครับผมก็ถ้าจะให้พูดไปกว่านี้ก็เซลล์ขายรถแล้วครับเอาเอาแค่แบบ แค่นี้พอก่อนนะฮะเกินเกินกันไปก็มาต่อที่ความไร้สาระของผมนะครับไอ้ที่ว่า VTEC แคมกระดิกเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมผมเล่าให้ฟังดีกว่า เอาเอาแบบพูดแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะครับผม ไอ้ VTEC เนี่ยเขาย่อมาจากไอ้ Variable Valve Timing and Left Electronic Control ครับคือถ้าจะแปลกันก็ยาวฮะก็เรียกว่าแคมกระดิกก็ง่ายสุดนะครับผมเป็นการกระดิกแคมครับผมหรือการปรับองศา camshaft นั่นเองอ่าแล้วมันดีไงอะฮะ ปะโท คือเมื่อเครื่องยนต์นะครับผมทำงานในย่านความเร็วต่ำนะครับเครื่องยนต์ก็จะทำงาน ปกติครับผมขับได้สบายสบายแล้วก็ให้อัตราเร่งพอๆกับรถทั่วไปแต่อีทีนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเหยียบมากๆเข้าครับผมเหยียบลึกแช่ยาวๆนะครับผมหรือ ใช้เครื่องยนต์นะฮะในรอบสูง VTEC ก็จะทำงานหรือเรียกว่าเทคเปิดนะครับผมตื้อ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 ไอ้ช้า ไม่ใช่โอ้ยนั่นมันเทคที่แบบว่าไป เกี่ยวสาวทุยอ่ะต่อต่ออีทีนี้องศากดวาล์วก็จะเปลี่ยนระยะยกวาล์วนะครับแล้วช่วงเวลาตามองศา แคมก็จะสูงขึ้นแคมก็จะสูงขึ้นแคมก็จะสูงขึ้น เออโอ้ได้ยินแล้วก็จมูกบานแล้วครับผมแต่เนี่ยนะครับผมมันแบบ ไอตอนนี้แหละครับผมสุดนะฮะ มันแบบอืมลองนึกภาพตามผมนะครับ ลองฟังลองนึกถึงนี้เนาะ เนี่ยเตงขยี้เขามากๆแคมเขาก็เด็กเลยเห็นมา นึกนึกนึกภาพนะครับผมนึกภาพน้องนัทนะครับน้องนัทนะครับผมกับน้องเชอรี่สามโคกเวลาพูดแบบนี้นะฮะต่อหน้าแบบตาต่อตาตาต่อตา นะครับอือหือเสียววาบกระซ่านใจนะครับผม แล้วตรงนี้นะฮะ ดูรูปครับดูรูปเห็นไหมฮะเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับ
เหี้ย เขาถามว่าเธคเปิดตอนไหน
เทคเปิดทุ่มนึงไงปิดตีสี่ ถุยไม่ใช่อิสัต เขาหมายถึงวาวีเทค กดแคมให้แคมกระดิกเนี่ยที่กี่รอบ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือบ้างก็ว่าที่ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน รอบก็เปิดละ แถมลากให้ถึง หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน รอบสบายสบายเครื่องไม่พัง อีทีนี้เนี่ยไอ้ไอ้ทางเทคนิคเนี่ยผมไม่กระดิกแล้วผมสนใจแค่แคมกระดิก ผมก็อาศัยว่าสมมติเอางี้ ถ้าวิ่งวิ่งมา หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ยพอวิ่งได้ลอยๆนะครับผมก็เหยียบคันเร่งแบบแรงๆยันผมเหยียบคันเร่งแบบแรงๆยันโคลนไปเลยอีทีนี้เนี่ยหน้าน้องมะลิก็จะกดลงครับแล้วก็ในจังหวะนั้นนะฮะผมก็ถือว่าเทคเปิดแล้ว โอ้ตึงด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 ึงเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่หมายถึงว่านี่ครับผมโทษทีโทษทีก็คือพอเทคเปิดเนี่ยก็ลากรอบครับผมเอาให้สุดแล้วตัดที่ร้อยแปดสิบ คือเมื่อก่อนเนี่ยครับผมบ้านอยู่สามแยกไฟฉายครับแต่ไปไปทำงานแถวๆบางเมืองสมุทรปราการขึ้นด่วนกาญจนานะครับผมเข้างาน แปดโมงสามสิบ นะฮะแต่ผมตื่นเนี่ยเร็วที่สุดเนี่ยก็เจ็ดโมงเข้าไปแล้วกว่าจะเตรียมตัวกว่าจะอะไรเสร็จไปถึงรถก็ เจ็ดโมงยี่สิบ นะครับ พี่ๆคิดว่าผมไปทันไหม เฮ้ พี่ๆต้องคิดว่าผมไปไม่ทันแน่นอนเลยแต่ผมทันครับ ผมทำยังไงให้ทันเพราะผมกดครับผม ทำผมมากล้ากด ไม่กลัวค่าน้ำมันเพราะว่าผมอ่ะให้น้องมะลิติดแก๊สดมสารระเหยน้องก็อ่าอ่า ประหยัดฮะถ้าไปดมเคเนี่ยโอ้โหแพงฮะดมกาวเนี่ยฮะถูกไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าให้ติด แอล พี จี นะครับผมก็จะประหยัดนะฮะติดแก๊สก็ประหยัดผมก็เลยกดกระจายกดยับกด ปั๊บเลยผมไปทำที่ชัยหมากกระจายนะครับตอนนั้น มี สองหมื่น กว่าบาทมั้ง สองหมื่นห้าพัน นะฮะในช่วงปี สองพันสิบ แถวๆนั้นนะครับ ก็ ผมอ่ะ ก็เลยสามารถยืนพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบได้ตลอดเวลา แล้วก็เพราะไอ้ขับแบบนี้นะครับผม แม่งความชิบหายมันก็เลยมาเยือนผมก็คือ ผมอ่ะ อ่าตอนนั้นน่ะที่ไปทำบางเมืองอ่ะผมก็ลงล้อสิบเจ็ดนะครับมาเปลี่ยนแทนขอบสิบห้านะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คคู่หน้าฮะให้เป็นของเทอินมือสองครับเก่ายุ่นนะฮะแล้วก็ตัดสปริงล้อหลัง มันก็เลยเกิดแอโรไดนามิกแบบหำๆคือสามารถเข้าโค้งได้แนบหน่อยก็เลยแบบอืมมั่นใจนะฮะ ท่อดังล้อวิ่งซิ่งกระด้าง ความบรรลัยมันก็เลยมา เพราะว่าความเห่อหมอยแบบนี้แหละครับผม แถมรถก็ดีด้วย คอขยี้แล้วมันก็กระดิกกดเท่าไรได้เท่านั้นแบบนี้ก็เอาสิครับ ประเภทผมเลยเนี่ยก็คือ มุดไปหา ตำแหน่ง คันแรกของไฟแดงแล้วทีนี้พอไฟแดงเปลี่ยนไฟเขียวปุ๊บ ผมไม่ให้ใครขึ้นหน้าฮะ ก็คือ ใครขึ้นผมต้องแซงให้ได้ผมต้องเป็นที่หนึ่งหรือต้องออกให้ได้ก่อน นะครับผม วิญญาณของไอตันเซนนา เทพเจ้าแห่ง วงการฟอร์มูล่าวันไอดอลของผมมันอยู่ในตัวผมครับ ทุยเพื่อนผมอะเรียกผมอะ ว่าไอตัน ไอหัวควยนะครับผม มันคิดแล้วก็น่าสมเพชตัวเองนะฮะ คือตอนนั้นน่ะ ไม่ว่าอะไรไม่ว่ารถ ญี่ปุ่นกระบะ สองแถวสามล้อมอไซค์บีเอ็มเบนซ์วอลโว่ แจ๊สผมไม่ยอมทั้งนั้นนะครับผมต้องออกให้ได้เป็นคนแรกนะครับเพราะว่า มันมันมันคาบเกี่ยวกับช่วงของพี่ดอมด้วยพี่ดอมบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกอะไรที่อยู่ใต้กระโปรงรถอ่ะสิ่งที่สำคัญนะฮะมันอยู่ที่ใจ ใจอ่ะ คนขับอ่ะที่อยู่หลังพวงมาลัยอ่ะ ถ้าใจมันได้มันได้ทุกอย่างผมก็คิดแบบนั้นแต่สุดท้ายฮะบัวแล้งน้ำครับผม มันก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่าน้ำดันแต่ความจริงน้ำดันเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการขับเท่าไหร่หรอกมันเกี่ยวกับความโง่ของผมนะฮะไปซื้อสารเพิ่มระยะน้ำมันเครื่องจากเปลี่ยน ห้าพัน กลายเป็นหมื่น ซึ่งก็คือไอ้เมฆแบบเมฆมังกรบินนั่นแหละครับผมเติมเข้าไปปุ๊บนะแม็กนาโนฮะเรียบร้อยครับชาร์ปละลายครับผมไอ้ตัวนั้นมันจับ เป็นก้อนแข็งอยู่ที่อ่างเลยก้นอ่างเลยเรียบร้อยครับผม ก็ นะฮะของแบบนี้มันซื้อได้ ทั่วไปตามตลาดนัดก็มีขวดละไม่กี่ร้อยผมก็เลย โดนเลยฮะ รถคันแรกช็อตบ็อกอันแรกก็กับน้องมะลิเนี่ยนะครับ จากนั้นฮะก็
ก็บรรลัยยับโดยตลอด ก็โดนเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งเกียร์อีกสองลูกนะครับ ก็ ชิบหายวายป่วงไปตามระเบียบ ก็เนี่ยฮะ สุดท้ายผมก็ ขายรถทิ้งนะครับ ผมได้กำเงินมาแค่แสนเดียวแล้วก็ไปต่อที่เอมิดนะฮะ ซึ่งเอมิดเนี่ยก็จะมี เรื่องของมัน อี พี ของมันอีกนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับ